เรามีส่วนลดสุดพิเศษให้กับคุณผู้ชมในช่วงท้ายรายการด้วยเพราะฉะนั้นหรูหราไฮโซ high class ไม่ได้หมายความว่าไปนั่งพูดบนหลังคานะแต่หมายถึงว่าปรับตามหลักสรีรศาสตร์นู เฮ้ยดีอะราคาจริงๆก็จะอยู่ที่ 3-4 ล้าน คุ้มมากๆเลยนะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเบียร์และลองขับกับ Carro อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเบียร์จะนำความหรูหราไฮโซ high class มาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมค่ะ เพราะตอนนี้เบียร์อยู่กับน้องตัวนี้ค่ะ Mercedes-Benz e200 Coupe AMG ปี 2015 บอกเลยคันนี้ออปชั่นจัดเต็มมาก แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามีส่วนลดสุดพิเศษให้กับคุณผู้ชมในช่วงท้ายรายการด้วย เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ สำหรับรุ่น Mercedes-Benz e200 Coupe คันนี้นะคะ บอกเลยว่าถ้าเป็น coupe ก็ต้องหมายถึง 2 ประตูนั่นเอง เรามาดูที่ด้านหน้ากันนะคะ จะบอกว่ามีความดุดันแล้วก็คูลมากๆ รถคันนี้นะคะจะตกแต่งด้วยชุดตกแต่งแท้จาก AMG ทั้งคันเลยค่ะ เราก็จะมีสเกิร์ตรอบคันเนี่ยอย่างแล้วก็คิ้วอย่างเงี้ยก็จะเป็นโครเมียม ซึ่งจะตัดกับบอดี้สีดำของตัวรถได้อย่างดีนะ ตรงกลางนี้ก็จะเป็นโลโก้เบนซ์ใหญ่สวยงามมากล้อมกรอบด้วยโครเมียมอย่างเท่สุดๆอ่ะ แต่อีกหนึ่งดีไซน์ที่เก๋นะคะของรถรุ่นนี้นั่นก็คือไฟคู่หน้าสปอร์ตค่ะ ตัวนี้นะคะ บางคนจะเรียกว่าเป็นเบนซ์ไฟเส้นค่ะ เพราะว่าไฟตรงนี้ค่ะ เขาจะถูกออกแบบมาให้เรียงเส้นเหมือนกับคริสตัลเลยค่ะ เรามาดูที่ด้านข้างกันบ้างนะคะ จะเห็นได้ว่ามีความเรียบหรูแต่ดูสปอร์ตค่ะ แล้วก็ตัวนี้สเกิร์ต ก็จะเป็นสีดำเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของนี่ค่ะตกแต่งด้วยขอบโครเมียมที่กระจกเป็นแนวยาวทั้งแถบเลยค่ะ ตรงนี้ ส่วนล้อนะคะก็จะเป็นล้ออลลอย AMG 5 ก้าน สีเทาไทเทเนียมขนาด 18 นิ้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านท้ายกันบ้างนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ ไฟท้ายก็จะเป็น LED ทั้งหมดเลย แล้วก็จะมีดีไซน์ที่เป็นความโค้งนะคะ เข้ากับตัวรถได้สวยงามมาก ส่วนด้านล่างค่ะ สเกิร์ตล่างก็จะเป็นโครเมียม สีเดียวกับท่อไอเสียเลย ก็จะดูมีความแบบเนียนหรูหราไปด้วยกัน แล้วก็บริเวณป้ายทะเบียนก็จะตกแต่งด้วยโครเมียมอีกเช่นกัน เดี๋ยวเราจะเปิดดูท้ายรถนะคะ ว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง ซึ่งรุ่นนี้ก็จะเป็นระบบรีโมทเปิดท้ายรถได้นะคะ กดค้างเอาไว้ เหมาะมากสำหรับคนที่แบบซื้อของพลุงพลังแล้วไม่มีมือจะเปิดจะดันด้านหลังตรงนี้คือ automatic มาก ภายในค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถสปอร์ตนะ แต่สามารถที่จะ เก็บของได้เยอะนะเนี่ย คือข้างในเขาจุกว้างมากเลยอะค่อนข้างลึกเลยนะคะเนี่ย แล้วก็จะมีตะข่ายนะคะ เก็บของด้วย แล้วก็จะมีนี่สามารถแขวนของ เขาก็จะมีตีนตุ๊กแกด้านนี้สามารถจะแบบเอาไว้ล็อกของได้ด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงใต้นี้ ก็จะมี ล้ออะไหล่ด้วยนะ และคันนี้ค่ะพิเศษมากๆ เดี๋ยวเราจะไป review บนหลังคา ไม่ได้หมายความว่าไปนั่งพูดบนหลังคานะแต่หมายถึงว่าคันนี้ค่ะเป็น panoramic sunroof ค่ะ คือสามารถที่จะเปิดกระจกตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ที่จะรับแสงสว่างลงมา หรือว่าอากาศชิลๆอย่างเงี้ยก็คือเปิดกระจกออกมาก็คือแบบ cool ๆอ่ะ อากาศเย็นๆน่ะโอ้ไฮโซมาก เรามาดูกันที่ด้านในของรุ่นนี้กันบ้างนะคะ อย่างที่บอกว่าออปชันเยอะมากแน่นมาก เพราะฉะนั้นถ้า ให้ review ให้เล่นทุกอันเนี่ยก็คงต้องใช้เวลาทั้งวันเลยทีเดียว แต่สิ่งที่น่าสนใจค่ะของเบนซ์ทุกรุ่นนะ คือไม่ว่าจะสปอร์ตยังไงเขาก็ยังคงความคลาสสิกนั่นก็คือนาฬิกาอนาล็อกตรงนี้นี่เองนะคะ แล้วก็การตกแต่งค่ะเข้ามาภายในก็จะเป็นการตกแต่งสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีเงินนี่ตามจุดต่างๆนะคะ ก็ยังจะให้ความเขาเรียกอะไรอะหรูหรา แต่ก็จะมีความแบบสปอร์ต มีความขั้นอารมณ์อยู่ในตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มาที่เรื่องของตัวเบาะ เบาะเนี่ยเขาจะเป็นแบบ Artico ค่ะ เป็นสีดำเงานะตัวนี้ แล้วก็พิเศษสำหรับรุ่นAMG Dynamic นะคะ เขาก็จะเป็นเบาะแบบ Multi Contour ก็คือสามารถที่จะปรับตามหลักสรีรศาสตร์ นวดแล้วก็กระชับกับตัวผู้ขับได้ด้วยนะคะ อันนี้รถหรืออะไรเนี่ย เบาะคู่หน้าค่ะก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าหรือว่าเป็นเบาะ memory นั่นเอง เพราะว่าเขาสามารถที่จะจำตำแหน่งได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของเบาะที่เรานั่งที่เราปรับเอาไว้ พวงมาลัยนะที่เราปรับเอาไว้รวมไปถึงกระจกข้างนะคะ ที่เราปรับเอาไว้มันก็จะจำค่ะ พอเราปรับทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดที่ตัวเลขนี้นะ1 2 3 มันมีเอาไว้ เรากด 1 ปุ๊บ มันก็จะจำเอาไว้ ข้อดีก็คือเวลาที่เกิดการสลับขับกันขึ้นมานะคะ มันจะทำให้เรากดตัวเลขได้ปุ๊บ มันก็จะจดจำสิ่งที่เราเมมเอาไว้ มันก็จะมีการปรับให้เข้ากับลักษณะแบบสรีรศาสตร์ของคนขับนั่นเอง พวงมาลัยค่ะก็จะเป็น multifunction แบบสปอร์ตนะคะ ก็จะมีการหุ้มหนังสีดำนะ ตรงนี้ด้านข้างก็จะเป็นแบบหนังแบบเจาะรู ก็จะให้ feeling ถึงความแบบสปอร์ตอะไรอย่างนี้ พร้อมกับปุ่มกด 12 ปุ่มค่ะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ครบ <laughs> แล้วก็ พวงมาลัยนี้สามารถที่จะปรับระดับได้ด้วยนะคะ จะปรับระดับนี่ เอาผิดอัน สามารถที่จะปรับระดับได้ด้วยนะคะ นี่เอาลงก็ได้ ปรับขึ้นก็ได้นะแล้วก็ปรับเข้ามา เรียกว่าเป็นการปรับระดับสูงต่ำใกล้ไกลให้เหมาะกับสรีระของผู้ขับนั่นเองนะ แล้วก็เกียร์ค่ะรุ่นนี้ เกียร์เขาจะอยู่ที่ตรงหลังพวงมาลัยอยู่ด้านขวามือนี้นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเรากดลงก็จะเป็นการเข้าเกียร์ D ก็คือเดินหน้านั่นเอง ปัดขึ้นก็จะเป็นเกียร์ถอยหลังนี่ แผงหน้าปัดตรงนี้นะคะก็จะมาแบบมีแบบสีมาเลย แล้วก็เป็นทรงกลมด้วยที่ยังให้ความรู้สึกของความคลาสสิก ที่สำคัญค่ะหน้าจอตรงนี้เขาก็จะแสดงผลแบบดิจิตอลด้วยเหมือนกันนะ ก็คือจะบอกสถานะการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยเราจะอยู่ในเกียร์ P นะจอดอยู่หรือจะเป็นเกียร์ D เกียร์ R ก็ตาม แล้วก็จะบอกสถานะเขาเรียกว่าเราฟังอะไรอยู่ ตรงนี้ก็จะบอกได้ด้วย แล้วก็จะบอกอุณหภูมิด้วยค่ะ ระบบความบันเทิงของ Benz ค่ะ ก็จะเป็นระบบ Multimedia Command Online ค่ะ คือทุกอย่างจะเป็นการทำงานแบบออนไลน์หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเพลง การนำทาง การค้นหาข้อมูลค่ะ อย่างเช่นถ้าเราขับไปแล้วน้ำมันมันจะหมดเนี่ย เขาจะขึ้นที่หน้าจอขึ้นมาเลยนะว่าเฮ้ยให้เรานำทางไปหาปั๊มน้ำมันที่ใกล้ที่สุดไหม อย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้นด้วยนะคะ ด้วยค่ะนี่ค่ะหน้าจอก็จะเป็นภาพสีขนาด 17.8 เซนติเมตรค่ะ ลงมาที่ระบบแอร์กันบ้างก็จะเป็นแบบดิจิตอลค่ะ แล้วแอร์ก็จะแยก part กันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าฝั่งผู้ขับอาจจะชอบความเย็นหรือความอบอุ่นก็คือปรับได้ตามใจของเขาเรียกว่าแอร์ใครแอร์มันอะไรอย่างนี้ ส่วนคอนโซลตรงกลางค่ะ เนื่องจากว่าเกียร์เนาะเขาไปอยู่หลังพวงมาลัยแล้วทำให้พื้นที่ตรงนี้คือกว้างโล่งสบายมาก ตรงนี้ก็จะมีช่อง อันนี้เป็นช่องที่จุดบุหรี่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะ เป็นช่องวางแก้ว2ช่องนะคะ แล้วก็ตรงกลางนี้เปิดมาได้ตึ้งช่องเล็กๆ1อัน ส่วนด้านข้างจะมีปุ่มกดตรงนี้ มีปุ่มกดทั้งสองข้างเลย อย่างเงี้ย ก็จะ open พื้นที่ตรงกลางจะบอกว่า คือดูไม่เกะกะสายตาเลยนะขณะที่ปุ่มตรงกลางนี้ค่ะ เป็นปุ่มที่เอาไว้ควบคุมหน้าจอนั่นเอง อย่างเช่นตรงนี้เราอยู่บนแผนที่ใช่ไหมคะ ถ้าเราหมุนไปมันก็จะมีการเหมือนแบบขยายเข้าขยายออกของแผนที่อย่างนี้ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่เบาะหลังกันบ้างดีกว่านะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้ถึงแม้จะเป็น coupe แต่เข้าไปนั่งด้านหลังง่ายมาก ดูแค่ประตูเปิดก็กว้างมากแล้วอ่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ รุ่นนี้เป็นเบาะแบบ easy entry คือยังไง กว้างมากทางเข้า คือมันจะทำให้เราพับเบาะง่าย มีความกว้างในการเข้าไปนั่งได้ง่ายมาก ไหลไปเรื่อยๆเลยนะ เห็นไหมคะ แล้วก็ทำให้การเข้าไปนั่งด้านในเนี่ยเป็นอะไรที่ สะดวกสบายมาก ดูสิ เข้ามานั่งแล้ว พอเข้ามานั่งที่ด้านหลังแล้วนะคะ ก็จะเห็นแอร์ค่ะ แอร์เนี่ยก็จะมี2ช่องเลย ก็คือเหมือนแบบให้ความเย็นสะดวกสบายกับ ผู้โดยสารได้อย่างเต็มที่เลย แล้วก็มีนี่ค่ะ ที่วางแก้ว2ช่อง แล้วก็มีที่วางของให้1ช่อง และอยากจะบอกว่าถึงแม้จะเป็นแบบรถสปอร์ตนะ แต่ว่าที่นั่งด้านหลังเนี่ย ค่อนข้างโอเคเลย ใช้ได้กว้างไม่ได้รู้สึกอึดอัดคับแคบ Headroom ก็ยังมีพื้นที่ให้เหลืออยู่พอประมาณเหมือนกันนะคะ เห็นไหมว่าเบาะเขาก็จะแบบเหมือนเป็นไฮดรอลิกมาให้เราอัตโนมัติเลย ถ้าในกรณีที่มีเบาะขึ้นมาแล้วเนี่ยก็คือที่นั่งถือว่าเข่าก็คือนั่งได้สบายอยู่เหมือนกันนะ แต่คนที่สูงมากๆค่ะ สักประมาณสัก 175 ขึ้นไปอ่ะอาจจะเกือบเกือบชนพอดี แต่ว่าไม่ได้ทำให้รู้สึกอึดอัด เพราะด้วยว่าพื้นที่นั่งด้านหลังอะค่ะ เบาะเขาจะมีความเอนเยอะทำให้เรารู้สึก relax ได้มากกว่า ไม่ได้รู้สึกว่าทุกอย่างมันเบียดมันตั้งมันตรงไปหมดนะคะ ก็เป็นความเขาเรียกว่าเป็นรถสปอร์ตที่มีพื้นที่นั่งค่อนข้างโอเคเลย review สภาพภายนอกและภายในกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป Test Drive กันบ้างดีกว่ากับ Mercedes-Benz e200 Coupe คันนี้ฟึบ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์ตอนสตาร์ทกันนะ เฮ้ย ดีอะ ดีมาก รู้สึก feeling ถึงความแบบยังฟิตยังใหม่อยู่นะคะเกียร์ก็จะอยู่ตรงด้านหลังพวงมาลัยนี้นะคะ ให้ความสะดวกสบายในการ ใช้งานมากขึ้น จะบอกว่าในการขับ Mercedes-Benz e200 Coupe ตัวนี้ รู้สึกได้ถึงความหนักนะ รู้สึกได้ถึงความแบบหนักของรถ แต่พวงมาลัยอะเบา งงไหม งงมาก แต่ในเรื่องของการพอเหยียบคันเร่งแล้วอะเขาจะมีการเร่งได้ดีนะคะ นี่ตอนนี้มาอยู่D4แล้ว พวงมาลัยเขาจะมีความเบาอ่ะคือบังคับ control ง่าย แต่ในขณะที่พอเขาเป็นรถยุโรปด้วยแหละ มันก็จะมีความหนักในเรื่องของ body รถอ่ะ เราจะรู้สึกได้เลยว่ารถมันมีความหนัก และแต่ว่าข้อดีของเขาก็คือว่าในเรื่องของการยึดเกาะถนน เขาจะยึดเกาะถนนได้ดี ยิ่งถ้าเวลาที่ถ้าเราใช้ความเร็วหนักๆเนี่ย รถมันก็จะไม่ค่อยส่ายนะ หรือว่าไม่ส่ายเลยดีกว่า การ เลี้ยวเข้าโค้งนะ อะไรต่างๆอย่างเงี้ย คือด้วยความที่พอเป็นรถสปอร์ตค่ะ เขาก็เลยต้องค่อนข้างแบบตอบสนองในเรื่องของการเลี้ยวการเข้าโค้งได้ดีอ่ะ มันเน้นถึงความแบบโฉบเฉี่ยวอ่ะ ความแบบฉึบฉับทันทีทันใด เพราะฉะนั้นคือหักพวงมาลัยแค่นิดเดียวเองนะ คือเขาก็เหมือนแบบ เลี้ยวได้โค้งได้ดีมากนะคะ แล้วก็ขับไปอ่ะ เครื่องยนต์จะมีความเงียบอ่ะ เงียบดีมากๆนะ แล้วก็ถึงแม้จะเป็นรถสปอร์ตนะ แต่เขาก็จะมีความนิ่มนะคะ ไม่ได้แข็งไม่ได้กระด้างอะไรเลยนะ ตรงหน้าปัดข้างหน้านะคะคอนโซลนอกจากจะแสดงเกียร์แล้วนะคะ ก็จะมีบอกด้วยนะว่าเรากำลังฟังอะไรอยู่นะตอนนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะเขาจะเป็นระบบเกียร์แบบ 7G Tronic Plus ค่ะ ก็คือเป็นแบบเปลี่ยนเกียร์อัตโนมัติอ่ะมันจะไม่ได้ทำให้เรารู้สึกถึงการขับเปลี่ยนเกียร์ที่แบบสะดุดอะไรใด ๆ เลยนะ มันจะเป็นการขับที่ลื่นไหลมากค่ะ แล้วก็ระบบนี้มันจะทำให้เขาเรียกว่าลดอัตราการสิ้นเปลืองของน้ำมันได้ด้วยนะคะ กำลังเครื่องตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ 2.0 แล้วก็ 135 แรงม้า การเร่งของ รุ่นนี้ของคันนี้ถือว่า เร่งได้ดีเลยนะคะ ก็คือสมกับเป็นรถสปอร์ตแหละ การเร่งถือว่าดีมาก ลื่นดีมาก แล้วก็ในเรื่องของเบรก ก็ถือว่าทำงานได้ดีอีกเช่นกันค่ะ แล้วเนื่องจากว่าคันนี้นะคะเป็น Panoramic Sunroof นะคะ เพราะฉะนั้นขับรถทั้งทีเนาะเราก็ต้องรับแสงแดดค่ะเพิ่มความสว่างให้กับรถนะคะ ก็จะดัน คึบเหมือนดันเข้าหาตัวเนาะ ดันตรงนี้เข้าหาตัว step แรกค่ะ มันก็จะเป็นเหมือนที่ม่านบังแดดก็จะเปิด เราก็เหมือนจะได้รับแสงแดดเต็มที่ แต่ถ้าอยากได้รับลมเย็นๆ อากาศดีๆเข้ามาอีก เราก็ดันตรงนี้อีกรอบหนึ่งกึ๊บ หน้าต่างเขาก็จะเปิดอัตโนมัติ เนี่ย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Mercedes-Benz e200 Coupe AMG Dynamic คันนี้ บอกเลยว่าภายนอกก็สวย ภายในก็เจ๋ง เครื่องยนต์ก็ยังสภาพดีเยี่ยมอีกต่างหากนะคะ ที่สำคัญเลขไมล์น้อยมากค่ะ แค่ 75,000 กิโลเมตรเท่านั้น ในราคาที่คุ้มมาก ๆ 1,689,000 บาท ซึ่งถ้าถอยจากห้างป้ายแดงมาเลยเนี่ย ราคาจริง ๆ ก็จะอยู่ที่ 3-4 ล้านเลยทีเดียวนะคะ คุ้มมาก ๆ เลยนะ เพราะฉะนั้นอย่าลังเลค่ะ และพิเศษสุด ๆ ในเดือนนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นด้วยนำรถเก่ามา turn รถใหม่ค่ะ รับส่วนลดไปเลยสูงสุดถึง 10,000 บาท แล้วก็พิเศษสำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการลองขับกับคาโร แล้วก็มีส่วนลดเพิ่มให้อีกค่ะแม่ป้ายยาขนาดนี้แล้วลังเลอะไรล่ะคะ ถ้าคุณกำลังมองหารถยนต์มือสองสักคันแล้วก็คาโรเรามีให้ทั้งความอุ่นใจและความมั่นใจ เพราะรถของเราทุกคันผ่านการตรวจสภาพจากผู้เชี่ยวชาญกว่า 160 จุด รับประกันคาโรไม่กรอไมล์ไม่ประสบอุบัติเหตุหนักไฟไหม้หรือน้ำท่วม รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ถึง 1 ปีค่ะ และที่สำคัญหากขับแล้วไม่ถูกใจการันตีคืนเงินโดยไม่มีค่าใช้จ่ายภายใน 5 วันด้วยค่ะ และถ้าหากอยากลองขับกับคาโรแบบเบียร์แล้วก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้ ติดต่อเราเข้ามา แล้วพบกันนะคะ
Carro.